เรามาเริ่มข่าวแรกวันนี้ครับ ทีมหน่วยแพทย์ พอ.สว.จังหวัดพังงาออกปฏิบัติงานให้บริการประชาชน ถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีครับ เมื่อวานนี้ที่โรงเรียนวัดคมนียเขตหมู่ที่ 4 บ้านคึกคัก ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงา นายศิวัฒน์ระวังกุล นายอำเภอตะกั่วป่า พร้อมด้วยนางสุณัฐฐาเพียรทอง รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา แม่บ้านมหาดไทย และอาสาสมัคร พอ.สว.สายการแพทย์และสาธารณสุข สายสนับสนุน ข้าราชการ เหล่ากาชาดจังหวัดพังงา ผู้นำท้องถิ่น และอาสาสมัครทุกหมู่เหล่า ได้ออกปฏิบัติงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอ.สว.เพื่อให้บริการตรวจรักษาพสกนิกรที่อยู่ห่างไกล การคมนาคมไม่สะดวกโดยไม่คิดมูลค่า และไม่หวังผลตอบแทนใดๆครับ
ทั้งนี้หน่วยแพทย์นะครับได้มีการออกเยี่ยมบ้านของพี่น้องประชาชนนะครับจำนวน2ราย รายแรกก็คือนายเกษมอกอุ่นอายุ 80 ปีนะครับแขนขาอ่อนแรงทั้งสองข้างกลั้นปัสสาวะนะครับแล้วก็อุจจาระนะครับได้บางครั้งตาฝ้ามัวทั้งสองข้างในบ้านก็อาศัยอยู่ด้วยกัน4คนมีลูกชายนะครับอายุ 54 ปีผู้ป่วยจิตเวชครับว่างงานแล้วก็เลี้ยงลูกนะครับเป็นผู้หญิงนะครับวัย 53 ปีเป็นผู้ป่วยจิตเวชเช่นเดียวกันอาชีพก็คือรับจ้างทั่วไปเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นรับจ้างในเรื่องของการขายปลานะครับที่ตลาดนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยก็ได้มีการตกเป็ดมาจากทะเลนะครับส่วนรายที่2ก็คือนางสาววิภารัตน์รัตนตานะครับอายุ 49 ปีเป็นผู้ป่วยเนื้องอกในสมองผู้ป่วยติดเตียงอ่อนแรงด้านขวาช่วยเหลือตนเองนะครับในชีวิตประจำวันไม่ได้กลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะครับแล้วก็ไม่ได้อาศัยอยู่กับครอบครัวนะครับด้วยกันเนี่ยขอไปครับได้อาศัยอยู่กับครอบครัวด้วยกันนะครับ7คนก็คือมีสามีอายุ 54 ปีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับก็ทำงานคนเดียวนะครับในการที่จะหาค่าใช้จ่ายมาดูแลครอบครัวจากนั้นครับคณะก็ได้มีการออกเยี่ยมนะครับสำหรับบ้านของผู้ป่วยในพื้นที่พร้อมกับมอบยาและก็มอบถุงยังชีพรวมไปถึงเงินสงเคราะห์ข้าวสารอาหารแห้งเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ป่วยและก็ครอบครัวของผู้ป่วยด้วยครับ